ดำนี่จะดีกว่า
ใช่เกลือดำแต่อันนี้กิน
เอ
คือ
เกิด
เกลือดำกับมะนาวทุกวัน
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้กลิ่นมันจะไม่ค่อยแรง อันนี้จะกลิ่นนี้กว่ากลิ่นแรงกว่า
มันช่วยอะไรนะครับเดี๋ยว
มันช่วยแบบไปช่วยอะไรปรับสมดุลในร่างกายใช่
ช่วยทุกอย่างเลย ระบบ เพราะว่าหนูเห็น
อืม
หนู อ่านในนั้นอะเนาะเขาจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยเวลาดื่มน้ำอ่ะ
ค่ะ ใช่
อืม
บางคนน่ะดื่มน้ำฮะ
ผสมมะนาววะเหรอ ผสมมะนาว
เออบางคนเขาก็ไม่ใส่มะนาวบางคนก็
ใส่ น้ำธรรมดานี่แหละ
ชงธรรมดาดื่มเลย
หนึ่ง
น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นครับ
น้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ
น้ำธรรมดา
น้ำธรรมดา
ค่ะ น้ำธรรมดา
กินไป ลด ช่วยในการเผาผลาญร่างกายแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
แบบบางคนมีแบบว่าลดความอ้วนอ่ะมันเป็นกรดขึ้นมาบางคนมีกลิ่นปากเขากินอันนี้กัน
อ่า แต่อันนี้ใช่มันลด
อ๋อ
อ่าถ้านั่น search ดูในเน็ตอ่ะคือคุณภาพไอ้อะไรมันหลายๆอย่างแบบนี้นะคะใช่
ดีดีอันเนี้ยเพราะว่าหนูเห็นที่เขา คอมเมนต์เขาคุยกันนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
กับเพจคุณหมออ่ะ
ค่ะแต่คุณหมอแล้วก็ของไม้ร่มอ่ะ
<laughs>
อืม
ของอาจารย์ไม้ร่มนะคะ อ่า
ครับ
เดี๋ยวมาคราวหน้าดีกว่าหนูอยู่ไม่ไกลหนูอยู่ในเมืองนี่เอง
ใช่ อ๋อเหรอคะค่ะ
หนูชอบมาเที่ยวซื้อของกัน
ส่วนนี้เอาไฟใส่เข้าไปเหรอครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ในห้องนอน
ใช่ ใช่
ปรับสมดุลร่างกาย
ใช
ดี่ทุกอย่าง
ใช่
ดูสารพิษ
เลยเกลือชมพูเนี่ย
ใช่
นะเดี๋ยวหนูคราวหน้านะคะ
<laughs> ครับ
จ้า
เดี๋ยวเอามาคราวหน้าดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเอา
<laughs> เกลือดำชมพู
เอาเกลือดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หิมาลัย
ไปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าหนูมาเอา
จ้ะ
นะ หนูรู้แล้วตรงนี้มีอะไรเงี้ย
ค่ะมี3 วันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์
ขอบคุณมากนะ